ทายัง
ไปเรื่องทา
พี่ให้กำลังใจ
ขอบคุณค่ะ เอาไปเรื่อง TATA YOUNG นะคะ
ฮะ
ก็สามารถ TATA YOUNG นะคะ หลังจากที่ต้องหามส่งโรงพยาบาลนะเพราะว่าอาหารเป็นพิษรุนแรงเนี่ยนะคะ เมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วบวกกับอาการแพ้ยาด้วยทำให้มีอาการชักนะคะ ต้องเข้าไปรักษาตัวนานเป็นสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะทาทาก็ได้มาร่วมงานถ่ายโปสเตอร์ค่ะคอนเสิร์ตใหญ่ 6 2 13 จริงๆว่าคอนเสิร์ตนี้นะคะมีมาแล้ว 17 ปีที่แล้วของ 6 ศิลปินนะคะ ถ้ายังจำได้นะ
6 2 12 ไง
ใช่ 6 2 12 ค่ะ มี TATA YOUNG พี่มอสปฏิภาณนะคะ พี่ตินา พี่นัทมีเรีย พี่เจเจตริน แล้วก็วง UHT นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆที่มาถ่ายโปสเตอร์เนี่ยก็ยังไม่ได้หายดีนะคะ เพราะว่าโรคเยอะอย่างที่บอกนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีอาการไข้หวัดเรื้อรังด้วย แล้วที่สำคัญนะไทรอยด์เนี่ยไม่มีวันหายง่ายๆนะคะ ที่เธอเห็นว่าเธอบวมขึ้นบวมขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าไทรอยด์นี่แหละนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าต้องไปผ่าตัดกระดูกโป่งที่นิ้วโป้งเท้าทั้งสองข้าง เนื่องจากใส่ส้นสูงเยอะเกินไป อันนี้ก็ต้องไปผ่าตัดอีกนะคะ ล่าสุดก็เลยอาจจะต้องเลื่อนคอนเสิร์ตของตัวเองออกไปช่วงปลายนี้ปลายปีนี้ออกไปก่อนคอนเสิร์ตของตัวเองนะคะไม่ใช่คอนเสิร์ต6 2 13 นะ ก็เดี๋ยวลองไปฟังเสียงทาทากันหน่อยนะคะ ว่าเป็นไงบ้างค่ะ
ซวยซ้ำซวยซ้อนอ่ะคือเป็นโรคหนึ่งแล้วแล้วมาป่วยอีกแล้วนี่มาเป็นอีกโรคหนึ่งอีกอย่างเงี้ยตอนเนี้ย เป็น3โรคอะค่ะจบไหมตอนเนี้ยเอางี้ดีกว่าหลัง6 2 2 5แล้วก็ต้องผ่าเท้าด้วยอะจบไหมอะ
ผ่าเท้าเพราะอะไร
เพราะว่าทาเป็นตอนนี้กระดูกเท้าทามีปัญหาใส่รองเท้าส้นสูงก็เต้นมานานแล้วเมื่อก่อนทาเคยเรียนบัลเล่ต์ด้วยแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีกระดูกเท้าที่มันโปนออกมาด้านข้างแล้วตอนนี้มันเอฟเฟกต์มากคือว่าเรายืนบนส้นสูงนานมากไม่ได้มันจะปวดหรือไม่ก็แค่ใส่รองเท้าธรรมดามันก็จะมีการเจ็บแบบเจ็บขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าปีนี้คงจะเป็นปีที่ฟาดเคราะห์ของจริงแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเริ่มกันใหม่ปีหน้าอะไรอย่างนี้แล้วกันก็คือหลัง6 2 2ค่ะก็คือพักงาน4 เดือนต้อง เพื่อผ่าตัดเท้า จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เกิดขึ้นแต่ก็ต้อง cancel ไป เหนื่อยใจมากเหนื่อยใจเหลือเกินคือจะแบบจะไม่มีเงินยังจะดีสักกว่าดีกว่าป่วยเพราะว่าถ้าเราแบบว่าเราป่วยเราบางทีเราทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแรงมันไม่ค่อยมี
น่าเห็นใจนะฮะ
โอ้โหนี่ ขนาดพูดยังเสียงอู้อี้อยู่เลยอ่ะแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่ามีชายหนุ่มดูแลอยู่ คุณวิกเนี่ยเป็นชาวโรมาเนียก็ดูแลอยู่ไม่ห่างเลยวันนั้นไปก็ไปเฝ้าด้วยนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง อ่ะต้องทำใจอ่ะแล้วก็รักษา
เนาะ
ให้กำลังใจ
สุขภาพ
ใช่ใช่ใช่
น้องฮะ
นะฮะ
สู้ๆ
อ่ะแล้วก็มา